สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องนิดประสาทรถดัมซิ่งนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาส แวะเวียนมาเล่นกับ คุณตาเนนนะครับ เป็นเพื่อนบ้านอยู่แถวบ้าน แกก็ได้มาปลูก กระท่อมทำสวน มาอยู่ที่ทุ่งนา เดี๋ยววันนี้ได้ เข้ามาก็เข้ามาทักทายกันหน่อย เข้ามาเยี่ยมมาชม ตอนนี้กำลังอาบน้ำอยู่ ช่วยโตงูตื้อ <laughs> ว่างูตื้อเบี้ยแว้นนะ <laughs> เดี๋ยวเข้าไปคุยทักทายกับ คุณตาเนนหน่อยนะครับ เดี๋ยวสักครู่แป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ กระท่อมแม่ บรรยากาศน่านั่งเล่นมาก เดี๋ยวเข้าไปทักเข้าไปคุย อันนี้ก็จะเป็น สระน้ำส่วนตัวนะ แกขุดสระน้ำแกใสมากเลยน้ำจะเป็นสี ออกเขียวๆฟ้าๆหน่อย อันนี้ถ้ายังไม่ฝนตกเนี่ยจะใสกว่านี้ เป็นการใช้ชีวิตแบบ เรียบง่าย แต่ก็คุ้มค่าจริงๆ <laughs> ก็เพิ่งเคยเห็นนะคนอาบน้ำใส่แว่นเนาะเนี่ยดูไว้ <laughs> ตอนนี้อาบน้ำใส่แว่นเนาะโอ้ธรรมดาที่ไหนเนาะคนอาบน้ำใส่แว่น ตอนนี้อากาศก็ร้อนมากๆเลยประมาณตอนนี้เวลาก็ประมาณสัก3 โมงกว่าๆเกือบ4 โมงละ อากาศก็กำลังร้อน บรรยากาศน่าเล่นน้ำมาก เดี๋ยว เก็บภาพบรรยากาศเก อาบน้ำในสระส่วนตัวหน่อย เนี่ยดูท่าทางจะมีความสุขมากเลย เฮ้ลูกน้องแต่ก็ได้ เฮ้ลูกน้องแต่ก็ได้ อันนี้จะเป็นนะครับ ว่ายน้ำไปทางนั้นหน่อย เฮลูกน้องแต่เจ๋ ผมว่าเป็นบรรยากาศ ที่ น่าอยู่น่าพักผ่อนมากเลย อากาศกำลังดี น้ำก็น่าเล่น เย็นไหม เย็นไหม โอ้เย็นสบายได้ดิ ครับพี่ๆน้องๆท่านใดสนใจก็มาเล่นได้นะในสระนี้ไม่ห้ามเลย น้ำใสครับน้ำเป็นสีเขียว เดี๋ยวให้ คุณตาเนนเขาอาบน้ำก่อน
ลงความอยู่แล้ว โมลีก็โม
เดี๋ยวพาไปดู สัตว์เลี้ยงกันหน่อยแก ก็จะมีเจ้าหมูตัวน้อย กับหมูตัวใหญ่ แม่นอนกลางวันสบายเลย เป็นไงร้อนไหม แม่คุยกับหมูด้วย อากาศก็ร้อนๆเย็นสบายอยู่เพราะว่าแกสูบน้ำใส่ท่อ ที่นี่ก็จะ ใช้ เครื่องปั่นไฟนะแกไม่ได้ใช้ไอ้เจาะบาดาลหรือว่าโซลาร์เซลล์ แกจะใช้เครื่องปั่นไฟแล้วก็สูบน้ำเข้ามาใช้ ไม่ว่าจะเป็นให้น้ำวัวสำหรับเลี้ยงสัตว์ หรือว่ารดน้ำต้นไม้แกก็จะใช้เครื่องปั่นไฟนั่นแหละ เสียบกับไอ้ตัวไดโวแล้วก็สูบน้ำรดน้ำต้นไม้ ส่วนที่นี่ก็เพิ่งจะเริ่มต้นนะครับเพิ่งเริ่มต้นได้ ปีเท่าไหร่แล้วนะ2 ปีฮะตอนนี้ต้นไม้เล็กใหญ่และก็พืชก็เริ่มเจริญเติบโตงอกงาม ก็จะมีสัตว์เลี้ยง วัวประมาณสัก 2-3 ตัว ก็ตอนซื้อมาก็โชคดีหน่อยซื้อมาตอนราคามันไม่ค่อยสูง
33,000
10,000 กว่าบาทตอนนี้ก็
ตอนนี้ได้7 ตัวแล้วเรียก
ผลิดอกออกผลได้หลายตัวแล้ว ก็ขายทำทุนไปมั่งแล้วก็เก็บไว้เลี้ยงมั่ง รอโอกาสแล้วก็ช่วงเวลาที่จำเป็นต้องใช้ค่อยขายออก สำหรับคนเลี้ยงวัวเลี้ยงสัตว์นะครับเนาะ ก็จะมีผลหมากรากไม้ที่แกปลูกไว้เมื่อตอนปีที่แล้วฝั่งนู้นก็จะเป็นสระอีกลูกหนึ่ง อันนี้เป็นสระที่เพิ่งจะขุดได้หลังจากสระนู้น แต่น้ำใสมากเลยฝั่งนู้นจะไม่ค่อยใสเท่าไหร่ ตอนขุดใหม่ๆนี่จะเป็นสีเขียวเลยเนาะ ก็ช่วงนี้ก็ถึงฤดูหว่านข้าว ก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยไปทุกเจ้าแล้ว ตอนนี้ก็แดดร้อนเปรี้ยงเลย ตัวนี้ก็จะเป็นต้นไผ่ที่แกเพิ่งเริ่มปลูกนะครับ ส่วน ต้นมะพร้าวก็ปลูกตั้งแต่เริ่มต้นนะ แล้วก็จะมีไม้ผลพวกขนุน กับพืชที่ปลูกง่ายๆ นี่ก็จะเป็นโรงไว้สำหรับ ให้วัวเป็นที่พักอาศัย เอาแบบประหยัดต้นทุนนะ อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศโดยรอบนะครับอันนี้จะเป็นสระลูกแรกนะครับที่ แกมาขุดแล้วก็ปลูก กระท่อม ไว้นั่งเล่น ของสระลูกแรกก็ไม่ค่อยที่จะใสเท่าไหร่ ก็พืชที่ปลูกรอบข้างๆก็จะเป็นต้นมะพร้าว จะเป็นห้องน้ำ ผมว่าเป็นบรรยากาศที่ น่าพักผ่อน ก็แกชอบที่จะใช้ชีวิตแบบ เรียบง่ายนะครับ ก็หนีจาก ที่ชุมชนหรือว่าแออัด มาอยู่แบบทุ่งนาเป็นความชอบ ส่วนบุคคลนะ บางคนก็ชอบบางคนก็อย่างว่าแหละ แก้วมังกรโห เริ่มสุกได้ที่ กินได้ตลอดทั้งปี มะพร้าว กล้วย แม่ บรรยากาศร่มรื่นสดชื่นจริงๆ <laughs> มันก็ดีกว่าอยู่แถวๆ ในเมืองที่ว่ามีรถแออัด ก็หนีห่างไกลจากผู้คนมาอยู่ มาปลูกกระท่อม มาใช้ชีวิตอยู่แบบ ส่วนตัว <laughs> ไม่ค่อยมีผู้คนมากมาย แกก็สบายใจอยู่ เดี๋ยวเราไปพูดไปคุยกับ ลุงเนนหน่อยว่า จะเป็นยังไงมั่ง ครับวันนี้ก็ได้มาเจอกับตาเนนนะเนาะมา พูดมาคุยมาถามสารทุกข์สุขดิบกันหน่อย ว่าเป็นยังไงมั่ง ทำไมได้ มาอยู่ทุ่งนาบ้านสวนหรือว่า มีอะไรหรือเปล่า <laughs> มีอะไรมีสวนเนาะ
กระทบโควิด
แกชอบบาวีด้วยทำไมคนมีประวัติเนาะ <laughs>
กระทบ
นี่มาอยู่ทุ่งนาเนาะ
มันกระทบ ทุกอย่างกระทบโควิด
อ๋ออันนี้โทษโควิดเนาะ โควิดอย่างเดียวเลยทำให้ต้องหนีมาอยู่สวน ก็มาพูดมาคุยกับตาเนนว่า ทำไมต้องมาสร้างบ้านสร้างกระท่อมทำสวนอยู่ที่ทุ่งนาจ้ะ
เหตุ
คิดอย่างน้าบ้านมาลึกกระตัวเมเนี่ย
ก็อยากนูเนาะจองนูเนาะ
จะบอกว่าอยากอยู่เนาะ
ใช้ชีวิตอย่าง สัมปเท
อะไรสัมปติ
เทเมา
แบบสบายๆเนาะอยู่แบบสบายๆแกมีเพื่อนมีฝูงก็มานี่ก็จะสะดวกหน่อยเพราะว่ากระท่อมพร้อม น้ำพร้อม มีน้ำให้อาบมีกระท่อมให้นอน อยู่ท่ามกลางธรรมชาติเปลี่ยนบรรยากาศหน่อย อันนี้ ตั้งแต่ทำมานี่ลงทุนหมดไปเยอะไหม
ไปเรื่อยๆเลย
เรื่อยๆเนาะเล็กๆน้อยๆเนาะผสมนิดผสมหน่อยมีตังก็ค่อยทำ
ทีละพัน ทีละพัน 2,000ทีละหมื่น
สักวันหนึ่งมันก็ต้อง อยู่ มันก็ต้องเป็นของเราอ่ะจนกว่าเราจะพอใจเราพอใจแค่นี้เราก็ทำแค่นี้ ไม่ใช่ว่าโอ้ต้องใช้งบประมาณหรือว่าใช้เงินทุนแบบ เยอะแยะมากมายจนแบบ มันเกินตัวอะไรที่มันเกินตัวก็ไม่ดีต้องทำอะไรที่มันพอดีพอดีนะ เจ้ากูเนอะวัวเนอะเริ่มต้นมานี่
ต้นก็หมื่น
เริ่มแรกเลยเลี้ยงมาในกี่ตัวนะ
สองตัว
2 ตัวนะ
13,000
10,000 กว่าบาทลงทุนไป10,000 กว่าบาท ตอนนี้ก็เริ่มขยับขยายทั้งหมดมีกี่ตัวแล้ว
ตอนนี้7แล้ว
7 ตัว สบายแล้วตอนนี้มีแต่คนแวะเวียนมาขอซื้อนั่นนี่แต่แกไม่ขาย บอกใจเย็นใจเย็นใจเย็น จะด้วยเนาะยังถึงเวลาเนาะยังไม่เดือดร้อนเท่าไหร่ เพราะว่าอยู่ที่นี่ก็ ค่าใช้จ่ายก็ประหยัดไปเยอะ ไหนจะประหยัดค่าไฟค่าไฟก็ไม่ต้องจ่าย ค่าน้ำก็ไม่ต้องจ่ายเพราะว่าสูบน้ำสระใช้เอา แถมเย็นสบายต่างหาก อาหารวัวก็ไม่ต้องไปซื้อเยอะเพราะว่าเก็บเกี่ยวหญ้าที่ปลูกไว้ริมสระนะ มาให้เป็นอาหาร เจ้าตาเนนมีความคิดยังไงว่าการเจาะน้ำบาดาลแผงโซลาร์เซลล์กับไอ้เครื่องปั่นไฟเนี่ยมันต่างกันยังไง
โอ้ประหยัดทุนน้อย
ทุนมันน้อยเนาะ
โซลาร์เซลล์แพง
เพราะว่า
ในจะเจาะไหนจะแพง
ต้นทุนมันสูงเนาะ
ต้นทุนสูง
เครื่องปั่นไฟเนี่ยเราปั่นไฟเนี่ยใช้ไฟแป๊บเดียวหรือว่าใช้ เพื่อตัดไม้ทำโน่นทำนี่ทำ อย่างจะทำโต๊ะทำเตียงก็สามารถเสียบ ไฟอุปกรณ์แบบ
แต่ทุนถ้าเขามีทุนเยอะก็พอเจาะอยู่บาดาล
ใช้ไฟฟ้าทั่วไปได้นะ แต่ถ้าจะลงทุนก็ ใช้ ตังค์โอ้หลายหมื่นอยู่
ขนาดเจาะอยู่เจาะแบบไม่ได้ใช้ยัง18,000เลย
ก็สำหรับพี่น้องเพื่อนๆหรือว่าท่านใดที่ สนใจ อยากจะมาใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ สูดอากาศเย็นๆสดชื่นสดชื่น ได้กลิ่นหญ้าใบไม้ กินวัวโอ้ มันเป็นความชอบเนาะแล้วแต่ใครจะชอบ ถ้าใครชอบแบบนี้ก็ ถ้ามีใจรักก็สามารถทำได้มีเวลาให้กับสิ่งที่เรารักมันก็จะมีค่าเสมอ มันอยู่ที่ใจเราครับถ้าเรา มีความพอใจว่าเห็นค่าของมันชอบ ในสิ่งที่เราทำ เราก็จะใช้ชีวิตแบบ มีความสุขได้ โดยไม่ ต้องฟุ่มเฟือยหรือว่า มาเติมเต็มอะไรมากมายกับชีวิต โอเคนะวันนี้ก็ได้มาพูดคุยพบปะกับคุณตาเนนนะครับเนาะ ก็เข้าใจว่าที่แกพลิกตัวมาอยู่ที่สวนมาทำนาอยู่ที่ ไร่ที่นาใช้ชีวิตแบบนี้ก็แกมีความพอใจนะในสิ่งที่แกมีแล้วก็ มีความสุขในสิ่งที่แกทำ บางอย่างก็อยู่ที่ตัวเราถ้าเราชอบในสิ่งที่เรารัก ไม่ว่าจะทำสิ่งใดแล้วก็พอใจแล้วก็มีความสุขกับมัน โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน กับผมแล้วก็ คุณตาเนนเนาะ ได้พูดคุยพบปะกันก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์ชีวิต ที่เราได้มาอยู่กับทุ่งนาบ้านสวน ก็ขอบ๊ายบายลาไปก่อนครับสวัสดีครับ